ครับสวัสดีทุกคนครับผมพบกันอีกครั้งครับกับ ThaiLeagueScoreTeble พบกันในวันนี้ครับผมกับการสรุปตารางคะแนนไทยลีกหนึ่งประจำ week ที่สองครับผมถ้าชื่นชอบคลิปตารางคะแนนไทยลีกครับก็ร่วมสนับสนุนการทำคลิปง่ายๆครับโดยการกด subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปในนัดถัดไปครับผม ก่อนไปดูสรุปตารางคะแนนไทยลีกประจำ week ที่สองครับเรามาดูผลการแข่งขันของวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมกันก่อนเลยครับ เริ่มด้วยคู่แรกครับ พี ที ประจวบ FC เปิดบ้านพ่ายนครราชสีมามาสด้า FC ไปศูนย์ประตูหนึ่งคู่ถัดมาครับเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับลำปาง FC ไปสองประตูต่อสองคู่ถัดมาครับลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านพ่ายเชียงรายยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายครับขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายราชบุรี FC ไปศูนย์ประตูต่อสอง ทำให้สรุปตารางคะแนนไทยลีกประจำ week ที่สองเป็นดังต่อไปนี้ครับ อันดับหนึ่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่งสองนัดชนะสองเสมอศูนย์แพ้สองยิงแปดเสียสองผลต่างประตูได้เสียบวกหกมีหกคะแนนอันดับที่สองทรูแบงคอกยูไนเต็ดแข่งสองนัดชนะสองเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ยิงสามเสียศูนย์ผลต่างประตูได้เสียบวกสามมีหกคะแนนอันดับที่สามราชบุรี FC แข่งสองนัดชนะสองเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ยิงสามเสียศูนย์ผลต่างประตูได้เสียบวกสามมีหกคะแนนอันดับที่สี่ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดแข่งสองนัดชนะสองเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ยิงสองเสียศูนย์ผลต่างประตูได้เสียบวกสองมีหกคะแนน อันดับที่ห้าลำปาง FC แข่งสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ยิงสามเสียสองผลต่างประตูได้เสียบวกหนึ่งมีสี่คะแนน อันดับที่หก พี ที ประจวบ FC แข่งสองนัดชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้หนึ่งยิงสามเสียหนึ่งผลต่างประตูได้เสียบวกสองมีสามคะแนนอันดับที่เจ็ดชลบุรี FC แข่งหนึ่งนัดชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ยิงสองเสียศูนย์ผลต่างประตูได้เสียบวกสองมีสามคะแนน อันดับที่แปดนครราชสีมามาสด้า FC แข่งสองนัดชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้หนึ่งยิงสองเสียสองผลต่างประตูได้เสียบวกศูนย์มีสามคะแนนอันดับที่เก้าการท่าเรือ FC แข่งหนึ่งนัดชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ยิงศูนย์เสียศูนย์ผลต่างประตูได้เสียบวกศูนย์มีหนึ่งคะแนน อันดับที่สิบเมืองทองยูไนเต็ดแข่งสองนัดชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงสองเสียสามผลต่างประตูได้เสียลบหนึ่งมีหนึ่งคะแนนอันดับที่สิบเอ็ดลำพูนวอริเออร์แข่งสองนัดชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงศูนย์เสียหนึ่งผลต่างประตูได้เสียลบหนึ่งมีหนึ่งคะแนน อันดับที่สิบสอง บี จี ปทุมยูไนเต็ดยังไม่ได้แข่งครับผม อันดับที่สิบสามหนองบัวพิชยะ FC แข่งสองนัดชนะศูนย์เสมอศูนย์แพ้สองยิงศูนย์เสียสองผลต่างประตูได้เสียลบสองมีศูนย์คะแนนอันดับที่สิบสี่โปลิศเทโร FC แข่งสองนัดชนะศูนย์เสมอศูนย์แพ้สองยิงศูนย์เสียสามผลต่างประตูได้เสียลบสามมีศูนย์คะแนน อันดับที่สิบห้าขอนแก่นยูไนเต็ดแข่งสองนัดชนะศูนย์เสมอศูนย์แพ้สองยิงศูนย์เสียสี่ผลต่างประตูได้เสียลบสี่มีศูนย์คะแนนและอันดับที่สิบหกสุโขทัย FC แข่งสองนัดชนะศูนย์เสมอศูนย์แพ้สองยิงหนึ่งเสียเก้าผลต่างประตูได้เสียลบแปดมีศูนย์คะแนน ก็จบไปแล้วครับผมกับไทยลีกหนึ่งประจำ week ที่สองครับผมก็มีคู่ตกค้างครับชลบุรีกับ บี จี แล้วก็การท่าเรือกับ บี จี ครับซึ่ง บี จี ปทุมก็ติดภารกิจถ้วยเอเชียอยู่นั่นเองครับผมซึ่งตอนนี้ก็ผ่านไปสองนัดแล้วที่ บี จี ปทุมยังไม่ได้ลงแข่งนะครับซึ่งนัดแรกของ บี จี ปทุมในไทยลีกหนึ่งประจำฤดูกาล สองพันยี่ ยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ก็จะเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมครับ โดยการไปเยือนชลบุรี FC นั่นเอง และสุดท้ายนี้ครับ ถ้าชื่นชอบการทำคลิปครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมก็ร่วมสนับสนุนการทำคลิปตารางคะแนนไทยลีกง่ายๆครับด้วยการกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตคลิปในนัดถัดไปครับผม ซึ่งมีทั้งไทยลีก หนึ่ง ไทยลีก สอง แล้วก็ไทยลีก สาม ทั้ง หก โซนเลยนะครับ ไทยลีก สาม ก็จะเริ่มเตะกันในวันที่ สิบ กันยายนนะครับผม สำหรับแฟนๆไทยลีก สาม ก็ร่วมกดติดตามได้เช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้ครับก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ